เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาทดสอบ ตัวละครจงหลี ก่อนและ หลังปรับนะครับ ก็คือแพท 1.3 เนี่ยจะมีการปรับครั้งใหญ่เลย ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ มาดูอย่างแรกก่อนทดสอบในเมืองได้ จงหลีเนี่ย skill E ปกติมันจะมี 2 แบบคือกด E ครั้งเดียว วางเสากด E ค้าง กางโล่นะครับ รูปแบบการต่อสู้คุณก็จะเข้าไป เลือกที่จะวางเสาก่อน แล้วรอ cooldown 3 วินาที นะครับ แล้วคุณถึงจะกางโล่ได้ จะเป็นแบบนี้ หรือนะครับ หรือถ้าเกิดว่า คุณเลือกที่จะกางโล่ก่อน แล้วค่อยวางเสา ก็ทำได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าการกางโล่เนี่ยเป็นการกด E ค้าง มันจะ มี cooldown ที่นานมากนะครับ คุณต้องรอ ร่วม 10 วินาที10ประมาณ 12 วินาทีนะครับ คุณถึงจะ ลงเสาได้เพื่อสร้าง damage การสั่นพ้องของหินต่อเนื่องต่อไปครับ ทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เราจะเล่นแบบนี้ได้ครับ นี่เราสามารถกด E ค้างนะครับกางโล่พร้อมๆกับ วางเสาได้พร้อมๆกันนะครับ มันก็จะทำให้ รูปแบบการต่อสู้ต่อเนื่องขึ้นและเป็นไปได้อย่างรวดเร็วครับ หรือเราจะเลือกวางเสาเฉยๆก็ได้ นะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของการโจมตีบ้าง จงหลีตัวนี้ใส่ของแบบเดียวกันก่อนอัปเดตและหลังอัปเดตนะครับ เลือด 26,323 status จะเป็น พลังโจมตีนะครับ อยู่ที่ 1,636 นะ แล้วก็ พวกคีอัตราคี
花と酒を手に、
76 แรงคี175 นะครับ
花と酒を手に。
พรสวรรค์ก็จะเป็น 6 7 แล้วก็ 8 ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบม็อบตรงนี้นะครับ ทดสอบตีธรรมดาก่อน นะครับ ก็ตีประมาณ 900 กว่า ฮิตแรก 902 นะครับนะ ฮิตแรก 902 ต่อไปจะทำการทดสอบด้วยการเปิดโล่แล้วเข้าไปโจมตีนะครับ เพราะว่า ในการบัฟ 1.3 เนี่ย เมื่อโล่จงหลีเนี่ยกางเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเข้าใกล้ตัวอะไรก็ตามนะครับ มันจะลดต้านทานลง
花と酒を手に
20% ครับ
共に船へと乗った故人とは
ทั้งกายภาพและทางธาตุด้วย
いつまた。
難攻不落。
ก็ 902 เท่าเดิมนะครับ
隙あり。やはせ。やふっはっはっはっやふっ。
ต่อไปจะทำการทดสอบสกิล E นะครับ คลื่นที่ออกมาจากเสาเนี่ย damage เท่าไหร่
先陣。
นะครับ 16 นะครับ 16 1698 เบ่งโล่ครับ
難攻不落。
การทดสอบสุดท้ายจะทำการเปิดโล่แล้วลง Ultimate นะครับ Planet Before ลงศัตรูกลุ่มนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ buff เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Ultimate นะครับ แต่ว่าจะดูเรื่องของ โล่จงหลีเนี่ยเวลาลดต้านทานของศัตรูลงเนี่ย 20% นะครับ มันจะทำให้ Planet Before เนี่ยแรงขึ้นสักแค่ไหนครับ ซึ่งสำหรับการทดสอบ Ultimate ต้องการตัวที่มี HP เยอะๆนะครับ เราทดสอบกับตัวนี้
いざ。せ揺らぐことなし。天道ここにあり。
52,000นะครับ ได้ตัวเลขละ
堅如盤石。天道ここにあり。
คุณจะเห็นว่าจงหลีปรับใหม่แรงขึ้นมากๆนะครับ ก็คือดีมากๆเลย เป็น DPS ได้ด้วยนะครับ แถมมีโล่
この景色を堪能しようとしたが、
หนา แล้วก็อัลติเมทที่รุนแรง ทีนี้
旧友。
เขาไม่ได้ปรับแค่นี้นะครับ อันเนี้ยจงหลีคือมีแค่นี้ละ แต่ว่าเขาปรับเพิ่มเติมในส่วนของสั่นพ้องหิน เมื่อคุณทำทีมหินขึ้นมานะครับ สั่นพ้องหินนี่ ประสิทธิภาพโล่เพิ่มขึ้น 15% นอกจากนี้แล้วเนี่ย เมื่อตัวละครได้รับการป้องกันจากโล่นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% แล้วก็พอเราสร้างความเสียหายแก่ศัตรูปั๊บ ความต้านทานหินของศัตรูจะลดลง 20% เป็นเวลา 15 วินาที เอาละครับ งั้นเดี๋ยวลองไปดูความแรงของทีมหินกันดีกว่า
岩山八九、いざ。
นี่ครับ แรงขึ้นนะครับ
せ。
ผมไม่เอาอัลบาโดลงโซล่าไอโซโทมานะ เพราะถ้าลงเดี๋ยวมันตายตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปลองกระดูนกาดบ้างครับ
堅如盤石。
เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ
天道、ここにあり。
เนี่ยครับ แค่มีทีมหินนะครับ อัลติเมทขึ้นมาเยอะเลย
疑似ようか、偉業を見届けよ。
เคนเชียนบอสซัมก็ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมหินเนี่ยพังอาจแบบสุดๆนะครับ ใครเป็นจงหลี ใครมีจงหลีมา โล่จงหลีลดต้านทานได้นะครับ ไปคู่กับหนิงกวง คู่กับโนเอล คู่กับอัลบาโด ตอนนี้คือ เก่งมากๆนะครับ ผมสมบูรณ์พร้อมแล้ว ก็น่าจะประทับใจ หลายๆท่านนะครับ กับการปรับแต่งสำหรับทีมหิน แล้วก็จงหลีในรอบนี้ ซึ่งผมคิดว่า ปรับขนาดนี้เพียงพอแล้วครับ ตอนนี้จงหลีเก่งมากๆแล้ว ใครจะบิ้วไปสายเลือด เยอะๆ ก็ ไปได้เลยนะครับ ยังไงก็เก่งอยู่แล้ว โล่หนามากๆด้วย ส่วนผมก็น่าจะประมาณนี้ครับ สายสมดุลครับ ก็คือใส่ เลือดชิ้นหนึ่งครับ ใส่เลือดชิ้นหนึ่ง งั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
次はどこに行くんだ？
เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง